นิยายไปสร้างฟาร์มอีกโลกกันเถอะตอนที่เจ็ดสิบตอนกองกำลังลึกลับ เจ้าไห่นั้นตกใจเมื่อกรีนถามเขาเช่นนั้น พวกเขานั้นพูดกันไปได้สักพักแล้ว แต่กรีนทำไมเพิ่งจะมาถาม ว่าทำไมทั้งแปดคนนี้ถึงพูดได้ มันไม่แปลกเกินไปหน่อยหรอ หรือว่ากรีนไม่ได้ยินสิ่งที่เขาพูด เจ้าไห่มองไปรอบๆก่อนจะจ้องไปที่กรีน ปู่กรีน ผมพูดกับพวกเขาไปได้สักพักหนึ่งแล้ว ปู่ไม่ได้ยินเลยอย่างนั้นล่ะครับ กรีนและคนอื่นๆนั้นส่ายหัว ซึ่งเป็นการยืนยันว่าบทสนทนาระหว่างเขาและอันเด็ดนั้น กรีนและคนอื่นๆนั้นไม่ได้ยินเลย เมอรินที่เห็นหน้าเจ้าไห่นั้นมึนงงก็พูดขึ้นมาว่า มีเพียงอันเด็ดไม่กี่ตนเท่านั้นที่จะสามารถพูดได้ค่ะนายน้อย แต่เพราะว่าพวกเขานั้นเป็นอันเด็ดระดับสูง พวกเขาเลยพูดผ่านทางพลังจิต ดังนั้นจึงไม่แปลกที่นายน้อยจะคิดว่าได้ยินเสียงของพวกเขาผ่านทางหู แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่มีเสียงพูดออกมาเลย เมื่อได้ยินคำอธิบายของเมอริน เจ้าไห่ก็พยักหน้าก่อนจะพูดกับนักเวทมนต์ดำทั้งแปดว่า ตั้งแต่นี้พวกเจ้าเรียกข้าว่านายน้อยนะ และไม่จำเป็นต้องใช้ชื่อเดิมอีกแล้ว ข้าจะตั้งชื่อใหม่ให้พวกเจ้า ก่อนอื่นเลย ใครเป็นหัวหน้าของพวกเจ้านะ จากนั้นก็มีอันเด็ดตนหนึ่งเดินออกมา นายน้อย ข้าเป็นหัวหน้าครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ้าชื่อรังนะ ส่วนคนที่สองเรียกว่าแฮมเมอร์ คนต่อไปก็สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เข้าใจใช่ไหม ซึ่งทั้งแปดคนก็ตอบรับพร้อมกัน แม้ว่าพวกเขานั้นจะมีสติปัญญาที่ไม่มาก แต่มิติก็ทำให้พวกเขารู้ว่าเจ้าไห่คือเจ้านายของพวกเขา และไม่มีทางปฏิเสธคำสั่งของเจ้าไห่ได้ เจ้าไห่ก็พูดต่อไปว่า เอาล่ะ ตอนนี้ก็ตอบคำถามของข้ามาก่อน ว่าใครเป็นคนที่บอกว่าลอร่านั้นมีเนโครอปอยู่ในมือของเธอ รังนั้นตอบขึ้นอย่างรวดเร็วว่า นายท่านพวกเราได้รับข่าวสารนี้มาจากคนหนึ่งในตระกูลมากี้ แต่เขาพูดจนพวกเราเชื่อ ซึ่งพวกเราเองก็ต้องการเนโครอปเพื่อเพิ่มพลังของตัวเอง เจ้าไห่พยักหน้า มันเหมือนกับที่เขาคิดไว้ไม่มีผิด ว่ามันเป็นการต่อสู้กันภายในตระกูล เขาจึงหันไปหาดรังและกล่าวว่า ในเมื่อพวกเจ้าเรียกข้าว่านายน้อยแล้ว ช่วยบอกหน่อยสิ ว่าสิ่งของต่างๆที่พวกเจ้าปล้นมานั้น พวกเจ้าเอาไปเก็บไว้ที่ไหน ดรังจึงตอบทันทีว่า นายน้อย แม้ว่าพวกเรานั้นจะปล้นสิ่งของมามากมายในช่วงหลายปีนี้ แต่พวกเราก็เก็บของเหล่านั้นเพียงเล็กน้อย ส่วนใหญ่แล้วพวกเราจะส่งมันให้กับนายท่านคนก่อน สีหน้าของเจ้าไห่ก็เปลี่ยนไป นายท่านคนก่อนอย่างนั้นหรอ รังได้ตอบอย่างรวดเร็วว่า นายน้อย ได้โปรดอย่าเพิ่งเข้าใจผิด พวกเรานั้นไม่ได้ทำงานให้กับใคร มันเป็นเพียงแค่ นายท่านคนก่อนนั้นเป็นคนรับพวกเรามาเลี้ยงดูตอนเด็ก หลังจากนั้นพวกเราก็เรียนเวทมนต์จากเขา ซึ่งเขานั้นก็ส่งพวกเรามาเป็นกองทัพอมตะ ออกมารวบรวมเงินให้แก่เขาจนถึงปัจจุบัน หลังจากที่เจ้าไห่ได้ยินเรื่องราวของรังแล้ว เขาไม่ได้รู้สึกโล่งใจเลย แต่กลับหนักใจกว่าเดิม แล้วนายท่านคนก่อนของพวกเจ้าคือใครกันล่ะ รังส่ายหัวของเขา พวกเราไม่ทราบเรื่องนี้เลย พวกเรานั้นไม่เคยได้เห็นเขา เพราะส่วนใหญ่แล้วคนรับใช้จะเป็นคนคอยดูแลพวกเรา แม้ว่าเราจะเห็นเขา แต่เขาก็สวมเสื้อคลุมสีดำที่ปกปิดทั้งร่างของเขา ทำให้เราไม่เห็นใบหน้าของเขาเลย เจ้าไห่ก็รู้สึกหนักใจขึ้นไปอีกเมื่อรู้ว่ามีคนบางคนอยู่เบื้องหลังรัง และไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน การที่จะฝึกให้คนเหล่านี้ กลายเป็นนักเวทระดับเจ็ดตั้งแต่อายุไม่มากได้นั้น ต้องใช้กำลังคนและเงินจำนวนมหาศาล แต่นี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่ที่สุด เพราะส่วนที่แย่ที่สุดคือ แม้ว่าจะหาคนที่มีพรสวรรค์นักเวทได้จากคนกว่าล้านคนในทวีป และยังหาคนที่ยังมีพรสวรรค์ที่จะเป็นนักเวทมนต์ดำได้อีกด้วย และคนที่อยู่เบื้องหลังนั้นก็สามารถหาผู้ที่มีพรสวรรค์ทางเวทมนต์ดำทั้งแปดได้ พวกเขานั้นมีอำนาจมากแค่ไหนที่จะหาคนเหล่านี้ได้และยังฝึกพวกเขาได้จนถึงระดับนี้ และอีกอย่าง ดังและพวกเขานั้นโตมาด้วยกัน แต่เห็นได้ชัดเลยว่าพวกเขานั้นไม่ได้อยู่กับนายท่านคนก่อน และทำไมชายคนนั้นถึงอยู่ที่อื่น หรือว่าเขาก็ฝึกคนเหล่านี้ที่อื่นด้วย ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้ว นี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก กรีนเห็นหน้าเจ้าไห่ที่ไม่สู้ดีก็พูดขึ้นมาว่า นายน้อย มันมีอะไรอย่างนั้นเหรอครับ เจ้าไห่มองไปที่กรีนและอธิบายเรื่องของดังและข้อสันนิษฐานของเขา ทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกหนักใจเช่นกัน เจ้าไห่นั้นพยายามเกี่ยวกับเรื่องของนายท่านที่รับเขาไปเลี้ยงดู แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่รู้อะไรมาก พวกเขารู้แค่ว่าทุกคนนั้นเติบโตมาด้วยกัน พวกเขาใช้ชื่อกองทัพอมตะในการออกตระเวนปล้น เพื่อรวบรวมเงินไว้ยังสถานที่แห่งหนึ่งที่ตกลงกันไว้ ซึ่งพวกเขาเองก็ไม่ได้ติดต่อกันบ่อยมาก ดังนั้นพวกเขาจึงไม่รู้สถานการณ์ของอีกฝ่ายเลย เมื่อเห็นว่าไม่สามารถที่จะถามอะไรได้แล้ว เจ้าไห่ก็ส่งรังและคนอื่นๆกลับเข้าไปยังมิติ เพราะในตัวเอเลี่ยนนั้นมีพื้นที่มากพอที่จะอาศัยอยู่ได้โดยไม่แออัดมาก กรีนนั้นไม่ได้พูดอะไร แต่ทุกคนนั้นดูมีสีหน้าที่หนักใจ พวกเขานั้นพบว่าได้เข้าไปพัวพันกับกองกำลังที่มีอำนาจขนาดใหญ่ แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่ากองกำลังนี้นั้นมีอำนาจมากแค่ไหน และเป้าหมายของพวกเขาคืออะไร แต่สิ่งที่พวกเขารู้ก็คือกองกำลังนี้นั้นไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน หลังจากนั้นไม่นานกรีนก็พูดขึ้นว่า นายน้อย พวกเราไม่ต้องกังวลมากจนเกินไป ไม่มีใครรู้ว่าพวกเรานั้นจับกองทัพอมตะไป และแดนทมิฬก็เป็นดินแดนที่ถูกลืมของทวีป หลังจากที่พวกเรากลับไปที่นั่น คุณก็ปล่อยพวกดังและคนอื่นๆเข้าไปในบึงซากศพ แค่นี้ก็น่าจะไม่มีใครหาพวกเขาพบได้ ดังนั้นพวกเราคงจะไม่เจอกับปัญหาอะไรแล้ว เจ้าไห่พยักหน้าและภาวนาให้มันเป็นเช่นนั้น ตอนนี้พวกเขานั้นอ่อนแอ พวกเขานั้นอาจจะตายได้ถ้ากองกำลังที่อยู่เบื้องหลังรังนั้น พบว่าเจ้าไห่นั้นได้ตัวกองทัพอมตะไป และคนเหล่านี้ก็ไม่จำเป็นต้องลงมือเอง เพราะเพียงแค่ปล่อยข่าวออกไป พวกเขาก็อาจจะโดนขุนนางในวงจักรวรรดิอาซูจัดการแล้ว เจ้าไห่นั้นไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้ดี แต่เขาก็เก็บมันไว้ก่อน จากนั้นเขาก็หันไปหากรีน ปู่กรีน เมื่อพวกเราไปถึงเมืองคาซ่าแล้ว เราต้องหาสถานที่ใช้เก็บหัวไชเท้าเหล่านี้ และให้คนของตระกูลมากี้มารับมันไปไหมครับ กรีนพยักหน้า ใช่แล้วครับนายน้อย ใกล้ๆเมืองคาซ่านั้นมีพื้นเล็กๆมากมายที่เราสามารถซื้อไว้เก็บหัวไชเท้านี้ได้ และขายมันกับตระกูลมากี ดีเลย แม้ว่าเราจะมีข้อตกลงเบื้องต้นไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ตอนนี้เรามีเหรียญตาทองอยู่ในมือ พวกเราควรจะขอขึ้นราคาหน่อยดีไหมครับ กรีนนั้นยิ้มออกมาแล้วตอบกลับว่า <laughs> ใช่แล้ว ด้วยเหรียญทองตานี้มันสามารถช่วยพวกเราได้มากเลย ถ้าหากว่าเราใช้เหรียญตราทองนี้ทำธุรกิจกับพวกเขา ไม่รู้ว่าพวกเขาจะคิดอย่างไร โดยเฉพาะคุณลอร่า เพราะใครจะคิดล่ะว่านักเวทมนต์ดำที่ยิ่งใหญ่ จู่ๆจะมาขายผักเช่นนี้ ผมคิดว่าเธอคงจะตกใจไม่น้อย ทุกคนรวมถึงเจ้าไห่ก็หัวเราะออกมา ตอนนี้เจ้าไห่ยิ่งมีความมั่นใจในการทำฟาร์มของเขามากขึ้น แม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะแข็งแกร่งขึ้นแล้ว ด้วยนักเวทและนักรบระดับแปดรวมทั้งกองทัพอันเด็ด แต่เขาก็ไม่ลืมว่าศัตรูของเขานั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่า บรรดาขุนนางของจักรวรรดิอาซู ถ้าหากพวกเขารู้ว่าตระกูลบูดานั้นมีกองกำลังที่แข็งแกร่งขนาดนี้ พวกเขาคงไม่อาจจะสบายใจอยู่ได้ และนำพลังทั้งหมดในจักรวรรดิมาทำลายพวกเขาอย่างแน่นอน และตอนนี้เจ้าไห่เองก็ไม่สามารถที่จะยั่วยุกองกำลังที่อยู่เบื้องหลังรังได้ เพราะถ้าหากพวกเขารู้เรื่องราวเหล่านี้แล้วแล้วก็เจ้าไห่จะต้องจบสิ้นแน่ ดังนั้นพวกเขาต้องเก็บตัวไม่ให้เป็นจุดสนใจแก่ใคร แต่เจ้าไห่ก็ไม่ได้ใส่ใจกับการที่จะใช้เหรียญตราทองที่ลอร่าให้มา แม้ว่าจะถูกใช้มันก็อยู่ในตัวตนของนักเวทมนต์ดำ ถ้าหากใครต้องการหาข้อมูลของเขา พวกเขาก็จะพบแค่ว่ามาจากป้อมปราการมอนเตเนโกเท่านั้น ป้อมปราการมอนเตเนโกนั้นอยู่ในความวุ่นวาย ซึ่งมันทำให้ใครบางคนที่คิดจะหาข้อมูลนั้นยากขึ้นไปอีก และพวกเขาก็คงจะไม่สงสัยตระกูลบูดา เพราะว่าอดัมนั้นดื่มน้ำแห่งความว่างเปล่าไปแล้ว ซึ่งเป็นที่รู้ดีกันทั่วทวีป และตอนนี้เขาก็ใช้อันเด็ดเหล่านี้ปกปิดตัวตนของเขา คงจะไม่มีใครคิดว่าคนที่ดื่มน้ำแห่งความว่างเปล่านั้นจะสามารถอัญเชิญอันเด็ดเหล่านี้ออกมาได้ ดังนั้นแม้ว่าพวกเขาจะตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับเขา แต่ก็ไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงไปยังตระกูลบูดาได้ จากประสบการณ์การต่อสู้ เจ้าไห่นั้นเข้าใจเลยว่าความแข็งแกร่งนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากในทวีปอาร์ค ถ้าหากเขานั้นไม่มีพลังที่มากพอ ลอร่าจะใจดีจนให้เหรียญตราทองกับเขาเช่นนั้นหรือ ถ้าหากเขาไม่เก่งมากพอ เขาจะสามารถเอาชนะกองทัพอมตะได้อย่างนั้นหรือ ถ้าหากพวกเขานั้นไม่มีพลัง แม้จะมีเงินทองแค่ไหน ไม่ช้าหรือเร็วก็ต้องโดนคนอื่นแย่งไปจากเขาอยู่ดี